อ๋อสำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านนี้ FC ที่เคารพรักอันน้อยนิด จุดจบของสายแบกครับ ฝนตก3 มื้อซ้อนครับ เมืองสกลคนโก เป็นทะเลเลยครับ อยู่กับทีมงานโชคชยากรคือเก่าครับ <laughs> ย้ายทัพครับมื้อนี้ เอาสั้นๆจักหน่อยครับบ้านนี้ จอดระเนระนาดครับบ้านนี้ เบิ่งสภาพพี่น้องเบิ่งสภาพ ทะเลอีสาน <laughs> พุ่นแต่มองอยู่ยังน้ำท่วมครับพุ่นเบิ่งเอา <laughs> น้ำแข็งไหลอยู่บ่ต้อง
ยังอยู่
บ่
ยังบ่ไรเป็นไรเดี๋ยวเพิ่มทาง ไว้ของแท้
เป็นวันพักผ่อนสบายสบายครับ หุ่นแอร์มาอีกแล้วหุ่น
115
เบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศ เบิดพอดีบ่
พอบ่ เบิดพอดี115
มันฮอดใส่รถป้อง ฮะ
อย่างเงินเลย
เอา ได้ถึงเวลาจุดจบครับสายแบกครับสายแบกเรียบร้อยครับ ย้ายครับย้าย เฮ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้อง ผู้ใดมักเห็นหน้าตกกาได้เลย แบบสั้นๆครับแบบสั้นๆ เบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศ <laughs> สุดยอดอีหลี เมื่อคืนนี่ตกเซยอีกคือเก่า งึดหลาย ทำมาหากินบ่เป็นผลละบาดนี้ ลมเป็นลมแล้วครับพี่น้อง จมเป็นจมละบาดนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่น ติ่งคิงก็บ่ได้บาดนี้
ไป นี่หันสี่ เฮ็ดกินสาม
เบิ่งบรรยากาศฟ้องครับเบิ่งเอา
ตัวหนึ่งบ่ เฮ็ด
จักออกแกงบ่ออกแกงครับจนได้ปลา <laughs>
โอ้คันนี้อันเนี่ยเอาสิได้หลายอยู่เด้ มีแหอยู่
มีกบ
ก็
มีกบหนึ่งตัว
คน
มีปลาโอ้เป็นกิโลครับพี่น้อง ขนาดบ่มีอุปกรณ์ บ่มีอุปกรณ์จับปลาเลยครับนี่ยัง ได้เป็นโลอยู่เพื่อสิมีอุปกรณ์ ฮอดฤดูวางไข่เพิ่นแล้วครับเพิ่นบืนออกมาแล้วล่ะ เสร็จโคโลแล้วล่ะเบิ่งบรรยากาศครับ หม้องอยู่หม้องเซาครับพุ่นน่ะ เอ้ย
ที่มันหายากหลาย ห้องเทือดเทือดอยู่
พุ่นพอเลี้ยเพิ่นไปก้านกบ
หมดแล้วก็เอาบ่ได้ว่ะตายที่มัน กูขึ้นหอดแหกูเด้
เออ
แหวันท่วมมันท่วมเอาบัด
เสียงกบ น้องพื้นพระสุธาอยู่หัดบ่ได้ว่าซั่นกบ มันหก <laughs> โอ้ตาย <laughs> เมื่อน เอา เตรียมตัวย้ายครับบาดนี้ เอา ยางเลาะครับยางเลาะสั้นๆในอย่างหน่อย เบิ่งบ่จืดครับ จอด3 มื้อแล้วครับจอด3 มื้อแล้ว เป็นยังไงน้องวดเพิ่นหยุดให้นำบ่น้อ3 มื้อนี่น้อ พูดนะครับเบิ่งเอา บ่แม่นบ่เว้าได้ครับน้ำท่วมทีบเลย บ่อยากพากเอาโลด พู้น เต็มครับหลุมหินบ่อหิน ไร่ที่สองครับเอาสิย่างไปเบิ่งไร่สุดท้าย ไร่ที่เอาบ่แล้วครับ อ้าว ทันได้ฮอดฤดูกาลอยู่คือเป็นจั่งซี้น้อปีนี้น้อหอนสิดีแล้วกินไก่หอนสิไคแล้วกินอึ่งพี่น้องเอ้ย เจ็บขาปวดขาบ่เซาบ่ส่วง เอ้าพู้นน่ะ เบิ่งเอาเฮ็ดจั่งใดมันสิเอาได้นี่ ดีแต่คุณสมบัติทั้งแถวโซนทางนี้ครับมันเป็นลูกรังครับ เป็นลูกรังครับเปิดหน้าดินออกแล้วให้มันเหลือแต่ลูกรังครับ ถ้าแดดออกครับก็สิแล่นได้คือเก่าครับ แต่ว่ามันเกิดปัญหาว่า มันแดดบ่ออกครับมื้อนี้ ผมเบิ่งสังเกตอากาศอยู่เดี๋ยวอาการอยู่เดี๋ยวนี้ บ่น่าสิเกินเที่ยงครับ <laughs> มันสิหรูลงมาอีกครับ เอาทีมงานเฮาหลายๆก็ คันหลายๆโซเฟอร์ก็จำเป็นครับย้าย ไปหาอยู่พื้นที่สูงครับ ไปหาขุดสาครับบาดนี้ ขุดสาขุดตออยู่คาไปแล้วครับ ป่าก็บ่มีให้เบิกแล้วครับเดี๋ยวนี้แปลนเบิดแล้ว หาดินล้นครับแนวใดมันสิอยู่ได้ แนวใดมันสิรอดพ้นไปเพิ่นว่าพายุเข้าจนฮอดพู้นครับ27 28 29ครับ เดี๋ยวนี้กำลัง25หนึ่ง ยังอีกตั้ง3 มื้อ4 มื้อเฮ็ดจั่งใดน้อ เห็นใจแหน่เด้อ บริษัทรถเอ้ย มันบ่มีเงินส่งงวดเฮ็ดจั่งใดนี่เฮ็ดจั่งใดอ้าย <laughs> เอ้า เป็นไปตามฤดูกาลตามวางมาละ ผู้บ่มีก็อยากได้ผู้มีแล้วก็ฮ้องอยู่โอยโอยอยู่ครับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับจังหวะกับโอกาสครับบาดนี้ ทางอื่น ได้ยินว่าบ่ตกครับโทรไปถามหมู่พวกเพิ่นแล้วว่าฝนบ่ตก เฮ็ดงานได้เสย ทีมงานเฮานี่เฮ็ดบ่ได้ครับจอดมา3มื้อแล้ว ลูกน้องก็มีรถดำอยู่5คันครับ แมคโครอยู่2คัน รถไถคันหนึ่งครับ ก็สิประมาณ8คน9คนครับ คนขับครับ โชเฟอร์ ก็ ธรรมดาครับมื้อบ่มีงานก็ได้มื้อมีงานก็คุมแหน่ มื้อบ่มีงานก็เอานอนเว้นบ่เป็นหยัง ถือว่าพัก สิ้นเดือน <laughs> สิ้นดาว <laughs> เฮาก็สิพากันย้ายล่ะครับพี่น้องบัดนี้ คันบ่ได้ไปขุดตออยู่คาก็สิไปปราบไร่นาเจ้าของ เล่นท่าซั้นล่ะ ซามมื้อมีโอกาสมื้อมันว่างครับว่างก็คือจั่งซี้ล่ะ เสียเงินเสียคำเติมน้ำมันไปปราบนาเจ้าของแล้วผู้มีรถ มีลาก็บ่มีปัญญาขุดสานาเจ้าของครับ คันบ่ได้ขุดดินไปถมหั้นถมนี่บ่ได้ไปรับจ้างเพิ่นก็บ่กล้าขุดครับ เขาว่าคนมีรถบ่มีสาครับ คนมีสาบ่มีรถครับ คันได้เหมา